เป็นแมตช์ที่ 2 แล้วนะครับสำหรับสโมสรไดมอนด์ฟู้ดตัวแทนสโมสรไทยในรายการแข่งขันสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย แมตช์แรกทำการแข่งขันไปแล้ว ซึ่งไทยเราเจอกับสโมสรของคาซัคสถานทีมอัลไทซึ่งเป็นสโมสรที่พักหลังๆมานี้ สโมสรไทยแพ้ให้กับอัลไทไป 2-3 ปีติด เมื่อวานอัลไทชนะไดมอนด์ฟู้ดไป 3-2 เซต ชนะไปแบบหวิดหวิว ชนะไปแบบที่ทำให้คนไทยเสียดายเหลือเกิน กับแมตช์ที่ 2 สโมสรไดมอนด์ฟู้ดเจอกับสโมสรของฮ่องกง ซึ่งก็เป็นไปตามที่คาดการไว้นะครับ ว่าไดมอนด์ฟู้ดต้องชนะได้อย่างแน่นอน แล้วก็ชนะไป 3-0 เซต ถ้าจะมองถึงเรื่องการเข้ารอบต่อไปนะครับ แบบสวยๆ ไทยเราจะต้องวัดกับสโมสรจีน ถ้าชนะจีนก็มีโอกาสเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายสวยๆนะครับ ถ้าแพ้มาก็ไม่อยากจะคิดเลยจริงๆ ทีนี้สิ่งที่ประทับใจก็คือเป็นแมตช์ที่ไทยเราเจอกับสโมสรของฮ่องกง แล้วเป็นจังหวะที่เจเจนุศรา ต้อมคำทำคะแนนได้นำมาซึ่งผู้บรรยายชาวเวียดนามนะครับ ก็ได้อวยยศพูดถึงนุศรา ต้อมคำเป็นการใหญ่ เป็นอะไรที่พูดถึงนักกีฬาไทยแบบเต็มปากเต็มคำ ราวกับว่ารู้จักนักกีฬาไทยเป็นอย่างดีนะครับ แน่นอนยุคเจ็ดเซียนใครๆก็รู้จักนะ เราจะพาทุกคนไปฟังผู้บรรยายชาวเวียดนาม พูดถึงนุศรา ต้อมคำแล้วก็เจ็ดเซียนกัน ไปรับฟังเลยครับ
Đường một không tốt. Nootsara tình huống tranh chấp trên lưới. Và Nootsara đã là người chiến thắng. Nootsara là một trong 7 cái tên huyền thoại của bóng chuyền nữ Thái Lan. Ngoài Nootsara còn có pleumjit, Wilavan, Malika Kanthong, Hiafa Amporn, Wana Bukayu hay Onuma Sitirak, vận động viên 37 tuổi, từng thi đấu cho Kinh Bắc Bắc Ninh tại.
อย่างไรก็ตามสโมสรไดมอนด์ฟู้ดมีแข่งอีกหลายแมตช์นะครับ บิ๊กแมตช์น่าจะเป็นเจอกับสโมสรจีนอย่างแน่นอน ยังไงก็รอติดตามรอเชียร์สโมสรไดมอนด์ฟู้ดได้นะครับ นี่เป็นข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับนำมาฝากทุกคนกัน มีอีกก็จะนำมาเล่าอีกสำหรับคลิปนี้นำเสนอเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ